มันก็งงเออ
เออมาแล้วเมื่อคืนนี้มึงต้มมามันบัง
ก็ไม่ได้ต้มครับ
นอนสบายคนเดียวจะเอ้ยกำลังนอนสบายอยู่แล้ว
โอ้ยบอหลักเบิ่งนางปุ๊
นั่งบ่แมงบ่มึงเบิ่งดีๆนั่งโพสบ่
โอ้ไม่นำ
เอานี่ตื่นได้แล้วลูก
อืมอีปีปอบมึง
โอ้สบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมึงยังมัวแต่ใจมาสวยกูก่อน กูถือเลยซื้อตื้อ เออเอ้ยหยังเอากูฝัน
ไอ้สีเหล็กมาถึง ไอ้สีเหล็กมาถึงไอ้สีเหล็กมาถึง มันเด็กเป็นสวยนี่มันดีจังเนาะเอออ่ะเสื่อมแล้วละมึง เจ๊เบื่อมากดีรู้สึกอยู่ตีมาถึงเหล็กมันเป็นจังไง
อีตนกูได้เถอะมึงก็ถ่ายกูเนาะกูหิวข้าวจักว่าเอ้ย มันหัวหาประตูมึงบ่
เอาตื่นได้แล้วลูก
บ่เกี่ยว
เอาตื่นได้แม่ไปเวียก
กูบอกว่าบ่เกี่ยว
สิเจ้าเบิ่งแม่แม่ในความขี้คร้าน
มึงจมกูบ่นี่มึงก็บ่ได้ยินบ่นี่
สิเจ้าเบิ่งเด้อแมวผู้ใดแต่มันขี้คร้านแท้
กูก็แม่มึงแหละ
ไงอากาศนี้บ่ได้มีบ่อยๆจับอีกสักหน่อย
ให้เสียงภาคโดย Moephong จุ๊กกรู